ค่ะสวัสดีค่ะ FC ของอิ๋วชวนปลูกนะคะ วันนี้อิ๋วจะพาเพื่อนๆมาดูกุยช่ายที่อิ๋วทำการปลูกไว้แล้วนะคะ ที่สอนเพื่อนๆมาตั้งแต่ เริ่มจากฉีกซองแล้วก็โรยแล้วก็เพาะแล้วก็ปลูกจนโตขนาดนี้จนออกขายไปแล้วหลายรุ่นแล้วนะคะ อิ๋วทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูเป็นช่วงๆนะคะ พวกนี้นี่ล้วนจะปลูกใส่ ปลูกถ้าเพื่อนๆติดตามนะก็จะเห็นอิ๋วทำเป็นเส้นๆโรยเป็นเส้นๆนะคะพอเขาขึ้นมางามแล้ว ได้ใบจริงแล้วอิ๋วก็จิ้มมาปลูกลงถุงดำนะคะ เป็นเปลี่ยนไปหลายๆขั้นตอนนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ สอนทั้งวิธีการปรุงดิน การใส่ปุ๋ยอะไรไปเยอะแยะเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆย้อนเข้าไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ อิ๋วจะมาสรุปให้เพื่อนๆดูว่า10 บาทที่เราลงทุนไปแล้วนั้นน่ะ ได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพื่อนๆจากที่เห็นเนี่ยค่ะอิ๋วเอาวางลงในกล่องโฟมนะคะ จะตก เรียงๆกันอยู่ในเนี้ย แต่ละกล่องนี่ประมาณ10กว่า10กว่า10ขึ้นไปถึง15นะคะ แต่ละกล่องในนี้ก็มี7ใบแล้วเนาะ ก็70-80ต้น90ต้นแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีกล่องนี้นะคะ แล้วก็มีที่ขายไปแล้วนะคะ แล้วก็มีส่วนที่รอนะคะ ยาวๆรอขายมั่งกินมั่งอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆได้ เดี๋ยวมีพวกที่ใส่แก้วไว้ด้วยนะคะปลูกหลายแบบนะคะปลูกใส่แก้วใส่ขวดเนี่ยค่ะเพื่อแบบว่าจะทดลองว่าเผื่อๆเพื่อนๆที่แบบว่าอยู่คอนโดอยู่ห้องที่แบบเล็กๆสามารถปลูกกินได้อยู่ทำเพื่อเป็นการทดลองจะได้ ผลดีผลเสียยังไงจะได้มาบอกเล่าต่อแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆเป็นความรู้ต่อไปนะคะ อันนี้ทำเพื่อเป็นการความรู้นะคะ แต่ทำเพื่อขายเพื่อนๆอยู่ทำไปแล้วแล้วก็ขายไปแล้วนะคะ ใช้เวลานานพอสมควรในช่วงที่เพาะเริ่มเพาะ กว่าจะเป็นใบจริงกว่าจะได้ประมาณสัก นิ้วหรือ2นิ้วเนี่ยใช้เวลานานหน่อยเดือนกว่านะคะ แต่พอเลยจาก2นิ้วไปแล้วเนี่ย ใส่ปุ๋ยตามที่อิ๋วบอกมันจะพุ่งขึ้นไวมากขายแทบจะไม่ทันนะคะเพื่อนๆเนี่ยเอาไปขายแบบนี้เขาจะชอบมากอิ๋วขายแค่10 บาทนะคะซองเดียว10 บาทนับดูแล้วเนี่ยได้ประมาณ100กว่าถุงนะคะ100กว่าถุงถุงละ10 บาทก็1,000 กว่าบาทนะคะปลูกแบบประณีตนะคะทิ้งขว้างมีเน่ามีเปื่อยด้วยนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยอิ๋วพบปัญหานะคะแล้วก็ปัญหานี้คือค้นพบมานานมากแล้ว จากที่ตัวเองปลูกในสวนใหญ่ๆแล้วล้มลุกคลุกคลานเจอปัญหานะทั้งขายดีขายไม่ดีทั้งขายแบบได้เงินมากๆเลยจากขึ้นช่ายอย่างเดียวเนี่ย นับว่ามีประสบการณ์เยอะมากๆนะคะอันนี้ ในหลายๆคลิปบอกเพื่อนๆไปหลายๆอย่างหลายๆเทคนิคแต่ว่าลืมบอกเรื่องนี้ไปนะคะเพื่อนๆก็คือว่า ในรากของกุ้ยช่ายนะคะ ในรากของเขาเนี่ย พอเขาโตเต็มที่เพื่อนๆ ถ้าเกิดใครปลูกนะคะ เพื่อนๆ เวลาเราถอนขึ้นมากินมาใช้นะ เพื่อนๆจะสังเกตนะคะ ที่รากเขาตอนเล็กๆเนี่ยจะยังไม่เจอนะคะ แต่พอโตมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะ ตอนโตตอนแก่แล้วแต่เกือบจะออกดอกแล้วนะคะ เพื่อนๆถึงจะเห็นนะคะ ที่รากเขาจะมีปุ่มปมเป็นก้อนๆใสๆนะคะ ในขึ้นช่ายเนี่ยนะคะ อันนั้นน่ะจะมีพิษในดินนะคะทำให้ดินเพื่อนๆมีพิษ มืออาชีพ เขาจะไม่ให้ปลูกซ้ำที่เก่านะคะ เขาจะเว้นไปถึง 4 ปีนะคะ เพื่อนๆถึงจะวนกลับมาปลูกแปลงเดิมนะคะ ก็คือห้ามปลูกซ้ำที่เก่านะคะ เพื่อนๆถ้าปีนี้เพื่อนๆทำแปลงนี้นะคะ ปีนี้ปลูกขึ้นช่ายไปแล้ว ปีหน้าเพื่อนๆปลูกสลับ เป็นพืชชนิดอื่น ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ วนไปจนกว่า ปีที่ 4 ค่อยกลับมาปลูกแปลงนี้ พิษเขาถึงจะหายไปนะคะ ปัญหาเมื่อก่อนนี้ที่อิ๋วไม่รู้นะคะ ไม่รู้แล้วก็ปลูกซ้ำที่เก่า เขาปลูกได้นะคะ บางทีก็เล็กๆมาก็เน่าเปื่อยเสียตายไป ทั้งๆที่เราก็ดูแลเต็มที่นะคะ บางทีก็เนี่ยคือถึงขั้นนี้แล้วนะคะ ต้นก็เริ่มเน่าเปื่อยลงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้ก็ไปเลยไปศึกษานะคะ ปรากฏว่าไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งใน YouTube เรานี่แหละค่ะ พอดีว่าก็ขออภัยมันหลายปีแล้วเนาะ ลืมไปว่าท่านชื่ออะไรอะนะคะ อยู่สวนสวนหนึ่ง ท่านจะบอกว่า ปลูกเพื่อเป็นการอาชีพมานานหลายปีแล้วนะคะ บอกว่าคือใช่นี่เว้น 4 ปีนะ ห้ามปลูกซ้ำที่เก่า เพราะว่าดินจะมีพิษ พอปลูกเข้าไปบางคนทำได้งามก็งาม แต่ว่ามันก็จะมีจังหวะที่เขาจะเน่าเปื่อยตายไปทั้งแปลงอะไรประมาณนี้ค่ะ จนตัวเองเนี่ยตัวอิวเองเนี่ยไปเจอปัญหาเองนะคะ ทีแรกตัวเองก็ยังไม่ได้ปลูกหรอกแต่ยายน่ะชอบบ่นนะคะแม่ กุ้ยช่ายแม่กำลังไอ้ขึ้นช่ายแม่กำลังงามๆทำไมมันเน่าเปื่อยลงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยพาแม่ทำเปลี่ยนสลับไม่ปลูกซ้ำที่เก่า แล้วอิวก็จะ คือเอาความรู้เนี่ยที่เราได้เนี่ยค่ะไปแนะนำยายว่าอย่าไปซ้ำที่เก่านะคะ จากนั้นจากปีนู้นมานะคะ ก็หมดปัญหาไปเรื่องนี้จบไปเลยนะคะ จน ก็เข้าใจว่า เราปลูกจนงาม แล้วจนรากมันออกปุ่มปมทำให้เกิดพิษอะไรเงี้ยค่ะ เข้าใจว่าแบบนั้นมันถึงจะมีพิษนะคะ ทีนี้ไม่ได้นึกถึงว่า คือคิดไม่ถึงว่าแม้แต่เพาะเล็กๆนะคะ ก็ไม่ควรจะไปซ้ำที่เก่านะคะ จนมาอยู่ในเมือง เมื่อสักเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะ คือตั้งใจว่าจะปลูกทำหลายๆรุ่นด้วยความที่ตัวเองไม่มีเนื้อที่นะคะ ก็คือ เราเพาะลงใน กระบะตรงนู้นแล้วนะคะ แกะ แงะเอามาปลูกลงถุงดำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อที่มันว่างนะคะ ด้วยความที่ว่ามันโรคปกติแล้วต้นไม้เราไม่มีโรคมีภัยเราก็หว่านตัวอื่นลงได้เลยเงี้ยค่ะ ก็เลยความที่แบบว่ามันยังเล็กอยู่คงจะยังไม่มีพิษมีอะไรนะคะ ก็เลยเถียงครูเนาะก็เลยหว่านลงที่เก่าเพื่อนๆเขาก็ขึ้นมางามขึ้นมาเป็นแถวเป็นแนวก็ได้ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูอยู่นะคะ ได้พอนานวันเข้าพอเริ่มงามนานวันเข้าสงสัยเนื้อดินมันจะน้อยด้วยค่ะ มันออกผลไวๆมากนะคะ มันจะค่อยๆยุบตายเน่าเปื่อยตายลงเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวไป แล้วก็เรียบร้อยไปทุกต้นเลยในที่สุดนะคะ ทั้งๆที่ไม่มีโรคไม่มีแมลงอะไรเลยนะคะ เราก็ดูแลปกตินะคะ ต้นอื่นๆที่ปลูกอยู่ข้างๆกันไม่มีปัญหาเลย เป็นแต่กุ้ยช่ายอย่างไอ้ขึ้นช่ายอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆ ไม่เชื่อลองดูนะคะ ลองได้นะคะใครอยากทดลองว่ามันจริงอย่างที่อิ๋วว่าไหมลองได้นะคะ แต่สำหรับเรื่องที่ปลูกลงแปลงซ้ำที่เก่าเนี่ยยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ แต่เรื่องการเพาะนี่อิ๋วเพิ่งได้มาค้นพบด้วยตัวเองว่า แม้แต่การเพาะก็ซ้ำที่เก่าไม่ได้นะคะ เฉพาะเจ้าขึ้นช่ายอย่างเดียวนะคะ ตัวอื่นไม่มีปัญหานะคะ เท่าที่ทำมานะ แต่ว่าแล้วก็มีเพิ่มคือเจ้าบวบงูก็เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆบวบงูก็ ไม่ควรซ้ำหลุมเดิมนะคะ เพราะบวบงูนี่เราปลูกเป็นหลุมเนาะ อิ๋วไปสังเกตในรากของบวบงูเวลาที่เขาแก่จัดๆเนี่ยเขาก็จะมีรากที่ขดเป็นปม แล้วก็มีตุ่มใสๆนะคะ เป็นเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ มันน่าจะเป็นลักษณะแบบดินเป็นพิษเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าปลูกนี่ขึ้นนะคะ ขึ้นแล้วก็ กำลังงามเลยยังไม่ทันออกดอกอะค่ะบวบงูค่ะ ยังไม่ทันออกดอกเลย ใบจะเริ่มเหลือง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 แล้วก็ตายลงไปในที่สุดนะคะ ไปไม่ถึงฝั่งฝันไม่ทันได้ออกลูกนะคะ อันนี้ก็เลยไปสังเกตว่าเราปลูกซ้ำที่เก่าเพราะเราขี้เกียจขุดหลุมใหม่นะคะ พอไอ้เถานี้ตายแล้วก็เสียบเม็ดมันลงซ้ำที่เก่าไปเลยไงค่ะ ขึ้นมากำลังงามๆกำลังดีใจว่าเตรียมว่าเดี๋ยวเราจะได้เก็บผลผลิตแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าดับฝันเลยค่ะ ใบเริ่มเหลือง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 ลงตายทั้งสวนเลยปีนั้นเสียเวลาไปช่วงเวลาหนึ่งเลยค่ะ ไม่มีบวบออกขายเลยอะค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่แบบว่าเตือนใจตัวเองด้วยค่ะ บางทีเราก็มักง่ายเกินไปนะคะ ก็ฝากเป็นความรู้ให้เพื่อนๆนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่เชื่อเพื่อนๆก็ลองด้วยตัวเองนะคะ บางทีประสบการณ์จากตัวเองโดยตรงมันจะทำให้เราจำนะคะจำขึ้นใจจำฝังใจนะคะ แล้วเราจะไม่ได้ไม่ทำอีกนะคะ แล้วก็บางทีก็ถ้าเกิดว่ารู้แล้วก็บอกต่อก็แชร์ ต่อๆกันไป เพื่อนๆจะได้ไม่ทำตามจะได้ไม่เสียเวลาเหมือนอย่างเรานะคะ โอเคค่ะ <laughs> ผิดเป็นครูนะคะ ก็ สรุปว่าการเพาะก็ไม่ควรเพาะที่เก่า ปลูกขายปลูกกินอะไรก็แล้วแต่ไม่ควรทำที่เดิมนะคะ ดินที่เหลือจากการปลูกปกติแล้ว เราก็จะมาทุบๆตากแดดแล้วก็ปลูกเนี่ย พืชอย่างอื่นตัวอื่นไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าสำหรับคื่นช่ายเพื่อนๆเว้นไว้นะคะ เอาไปปลูกอย่างอื่นนะคะ เพื่อกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาทีหลัง เราจะได้ไม่ปวดหัว เราจะได้ไม่เสียใจนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เรื่องของคื่นช่ายก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกด แชร์บอกต่อเพื่อนๆกันไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ